สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวบ้านๆของเรานะคะ ครัวบ้านๆของเราจะวันนี้จะมาทำลาบตับนะคะ มาดูค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เปิดไฟนะคะ ลาบตับของเรานะคะ วันนี้ เดี๋ยวน้ำจะเยอะไป เราจะไปรวนตับก่อนนะคะ ตับมีประโยชน์ไหมคะ ตับมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เดี๋ยวขอรวนตับก่อนนะคะ ลาบตับนะคะ วันนี้อร่อยค่ะ ขอรวนตับสักนิดหนึ่ง น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ดูนะคะคุณผู้ชม วันนี้กินอาหารพื้นบ้านนะคะ เราก็ตับลงไปลวกค่ะ ลวกพอสุกนะคะ ลวกพอสุก หรือว่าเอาลงไปรวนๆนิดนึงนะคะ พอสุก เปิดไฟแรงได้นะคะ ถ้าใครชอบเนื้อแข็งๆก็ให้สุกเยอะๆหน่อยนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าตับหวานนะคะ แต่อย่าทานทานให้ให้ให้แบบให้สุกๆดีกว่าค่ะ อร่อยกว่านะคะ ใส่ใส่ชามไหมค่ะ วันนี้ตับของเราร้อยกรัมนะคะคุณผู้ชมนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่หมูหน่อยค่ะ หมูสับนะคะห้าสิบกรัมนะคะ คนทำชอบหมูค่ะ หมูสับนะคะ ก็เอาไปรวนค่ะนะคะ ให้สุกนะคะ ใหม่สดใหม่สดนะคะ เวลาคุณผู้ชมซื้อของตลาดเนี่ยนะคะ ต้องเป็นใหม่สดนะคะ อาหารของของเราถึงจะอร่อยนะคะ ค่ะ เราก็ใส่ไปค่ะ ใส่ในชามนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปผสมค่ะ นะคะ อย่าน้ำเยอะมาก เอาน้ำออก เดี๋ยวน้ำจะเยอะไป ขยับหน่อยนะคะ เปลี่ยนที่นะคะ <laughs> เพื่อความ เพื่อความสะดวกค่ะ เปลี่ยนที่หน่อยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำลาบตับกันได้ค่ะ อร่อยค่ะวันนี้ คนทำน้ำลายไหลแล้วนะคะ <laughs> น้ำ เอาปรุงรสก่อนนะคะ มะนาวค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ น้ำปลานะคะ ก็สักสองช้อนนะคะ รสจัดหน่อยนะคะวันนี้ <laughs> รสจัดหน่อยค่ะ น้ำจะเยอะไปไหมเนี่ย ไม่เยอะนะ อร่อยค่ะ น้ำลายไหลแล้วค่ะ พริกค่ะ พริกสักนิดนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ คลุกก่อนค่ะ เพื่อให้แซ่บค่ะ นะคะ เพื่อให้แซ่บ หอมยังคะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ขอชิมก่อนค่ะ ขอชิมว่าแซ่บไม่แซ่บ อร่อยค่ะ เปรี้ยวอีกสักนิดนะคะ ชิมรสตามตามชอบนะคะคุณผู้ชม ข้าวคั่วค่ะ ข้าวเหนียวคั่วนะคะวันนี้ สักสองช้อนนะคะ ข้าวเราคั่วเองนะคะ คุณผู้ชมถ้าเราจะกินให้อร่อยนะคะ ข้าวเนี่ยนะคะ เราต้องคั่วเองนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ใส่แล้วทำแล้วทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะ คุณผู้ชมอย่าทิ้งเอาไว้ ลาบนี้ต้องทำเสร็จแล้วกินเลยค่ะ อร่อยค่ะ ตามด้วยผักค่ะ ต้นหอมค่ะสองต้น แล้วก็ผักอะไรคะเนี่ย ผักอะไรคะหอมๆ เดี๋ยวไว้แต่งหน้านิดนึง ผักอะไรคะสะระแหน่ค่ะ ของโปรดค่ะ เป็นราชินีของผักนะคะสะระแหน่เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ หอมไหมคะคุณผู้ชมหอมแล้วนะคะ ได้เวลากินค่ะ <laughs> ได้เวลากินค่ะวันนี้ วันนี้ตับ ตับนี้นะคะก็ให้พลังงานนะคะ แล้วก็มีโปรตีนนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีวิตามินนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีวิตามินแล้วมีอะไรอีก มีพวกแร่ธาตุนะคะ อร่อยค่ะ ให้พลังงานต่อร่างกายนะคะ วันนี้กินตับเยอะหน่อยนะคะ บำรุงหน่อยนะคะ หน้านี้ต้องบำรุงค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ ตับหวานนะคะ หรือว่าลาบตับนะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวนะคะคุณผู้ชม <laughs> ข้าวเหนียวค่ะเรานึ่งเองนะคะ เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวหมูนะคะ อร่อย ต้องกินอุ่นๆนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ กินกันเลยนะคะ ไปค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ ไปกินกันเลยค่ะวันนี้ ลาบกับข้าวเหนียวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โชว์ลาบหน่อยนะคะ โชว์ลาบหน่อย โชว์ลาบ สวยๆค่ะ <laughs> อร่อยนะคะ ไป สวัสดีค่ะ เราชอบคนติดตามนะคะ